สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคดีพลิกน้องโวลต์รับบริจาคสองล้านเจ็ดแสนเด็กเก่งเรียนหมอจนไม่จริงโกหกคนทั้งประเทศเป็นความดราม่าต่อเนื่องมาจากเหตุการณ์ธารน้ำใจหลั่งไหลช่วยเหลือนักศึกษาเรียนดีแต่ฐานะยากจนสอบติดคณะแพทยศาสตร์แต่ฐานะทางบ้านไม่เอื้อครูได้เปิดเผยเรื่องราวก่อนที่จะเปิดรับบริจาคจนยอดทะลุสองล้านเจ็ดแสนนั้นล่าสุดกลายเป็นดราม่าเมื่อมีสมาชิก เฟซบุ๊ก และ Twitter ได้แชร์เรื่องราวดังกล่าวพร้อมตั้งคำถามว่ามีความเหมาะสมที่จะได้รับเงินบริจาคหรือไม่เนื่องจากฐานะของผู้รับบริจาคไม่ได้ยากจนจริงตามที่ให้ข่าวไว้สมาชิก Twitter รายหนึ่งทวิตข้อความเขาบอกว่าบ้านจนทั้งบ้านมีแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่น้องคือหนึ่งมี iPad Pro ใช้สองมีเงินจัดฟันสามเป็นเจ้ามือหวยในกลุ่มกลุ่มหนึ่งสี่พี่สาวขับรถราคาเกือบล้านห้าพี่ชายขับบิ๊กไบค์เงินสดหกใช้น้ำหอมดีออพร้อมโชว์หลักฐานเรื่องการรับซื้อหวยจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นดังกล่าวอย่างกว้างขวางพร้อมกันนั้นยังมีคอมเมนต์จากกลุ่ม เฟซบุ๊ก น้องใหม่มมสหกสามระบุว่าฝากถึงน้องที่ได้รับเงินบริจาคไปสามล้านฝากถึงน้องที่ได้เงินบริจาคไปสามล้านกับได้ทุนเรียนฟรีนะคะไม่อายหรอคะที่ถือ iPad Pro Apple Pencil ทู แล้วยังกล้าขอบริจาคอายฟันที่จัดอยู่ไหมคะอายน้ำหอมดีออที่ใช้อยู่บ้างไหมคะแล้วคนจนที่ไหนจะมาโพสต์รับซื้อหวยแบบนั้นคะตลกดีนะคะโลกใบนี้หวยออนไลน์นี้ไม่มีเงินทุนจริงๆทำไม่ได้นะคนจนมีเงินติดบ้าน หนึ่งพันห้าร้อย คงไม่กล้าเสนอหน้าไปโพสต์รับหวยออนไลน์หรอกมั้งจนจริงคงไม่กล้าซื้อรถคันละเกือบล้านหรอกมั้งไม่มีบ้านห้องแอร์หรอกมั้งคะฮ่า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 แฮชแท็กยินดีต้อนรับสู่มมส ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ